มือถือราคา สิบหก บาทมีจริงไหมเหมาะสมกับใครและจะคุ้มค่าหรือเปล่าไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับเตยกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเตยจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะกับโทรศัพท์มือถือราคา สิบหก บาท ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องราคาก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ว่านะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความคุ้มค่ามากแค่ไหนและเหมาะสมกับใครนะคะ วันนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆตามไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนเลยนะคะว่าตัวของโปรโมชั่นราคาของโทรศัพท์มือถือ สิบหก บาทนี้เนี่ยเป็นโปรโมชั่นจากทาง True ที่ทำร่วมกันกับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่บ้านอยู่ใกล้ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็สามารถหาซื้อกับโปรโมชั่นตัวนี้ได้ทุกสาขาของ เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านเพื่อนๆเลยค่ะซึ่งมือถือนะคะตัวที่เตยได้กล่าวมาข้างต้นนะคะนั่นก็คือตัวของ True ZTE Blade เอ ห้า หนึ่ง เอส นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกันนะคะกับโปรโมชั่นที่เป็นแพ็กเกจรายเดือนนะคะเป็นแบบการเปิดเบอร์ใหม่นะคะเป็นเบอร์ของ True หรือว่าจะเป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะคะหรือว่าจะเป็นการใช้เบอร์เดิมของ True อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้โปรโมชั่นนี้ได้ค่ะซึ่งวิธีการที่จะได้มานะคะโทรศัพท์มือถือราคา สิบหก บาทเนี่ยอย่างแรกนะคะเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเป็น All Member นะคะของ เซเว่น อีเลฟเว่น ก่อนค่ะแล้วก็ใช้แต้มของ All Member จำนวน ห้าร้อย แต้มนะคะในการแลกซื้อนะคะตัวของ ZTE Blade เอ ห้า หนึ่ง เอส ตัวนี้ค่ะโดยที่เมื่อเรานะคะต้องชำระครั้งแรกนะคะเพื่อนๆจะต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะนั่นก็คือราคาของตัวโทรศัพท์มือถือราคา สิบหก บาทนะคะพร้อมกับค่าบริการล่วงหน้านะคะจำนวน สองร้อยเก้าสิบแปด บาทนั่นเท่ากับว่าเพื่อนๆนะคะสามารถใช้นะคะในส่วนของค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยในครั้งแรกเนี่ยเพียงแค่ สามร้อยสิบสี่ บาทเท่านั้นเพื่อนๆก็จะได้โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ไปใช้งานได้เลยค่ะและแน่นอนนะคะว่าอย่างที่เตยบอกไปข้างต้นแล้วนะคะว่าตัวของโปรโมชั่นนี้เนี่ยจะพ่วงมากับสัญญารายเดือนนะคะโดยที่สัญญารายเดือนนะคะก็จะเป็นตัวของแพ็กเกจขั้นต่ำราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองระยะเวลาทั้งหมดนะคะของสัญญาก็จะอยู่ที่ สิบห้า เดือนค่ะโดยที่ตัวของแพ็กเกจราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้นะคะเพื่อนๆก็จะได้อินเทอร์เน็ตนะคะเป็นความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สาม กิกนะคะเมื่อเพื่อนๆใช้งานครบ สาม กิกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะสามารถยังใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ต่อเป็นการใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed นะคะเหลืออยู่ที่จำนวน สิบ เมกะบิตด้วยกันค่ะและนอกจากนี้นะคะยังสามารถโทรนะคะทุกเครือข่ายได้ฟรีอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีหรือเพื่อนๆนะคะถ้าหากว่ามีเพื่อนที่ใช้งานเบอร์ True เนี่ยก็สามารถใช้งานการโทรฟรีเบอร์ True ได้แบบไม่อั้นครั้งละ สิบห้า นาทีเลยค่ะทีนี้เรามาดูกันในส่วนของสเปคนะคะที่เป็นตัวของ True ZTE Blade เอ ห้า หนึ่ง เอส กันบ้างดีกว่าค่ะตัวนี้นะคะสเปคทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับตัวของ ZTE Blade เอ ห้า หนึ่ง เลยนะคะซึ่งตัวชิปเซ็ตของเขานะคะได้เป็น Unisoc เอส ซี เก้าแปดหกสาม เอ ค่ะตัวชิปเป็น Octa Core นะคะที่ทำงานอยู่บนความเร็ว หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ค่ะตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัว จี พี ยู ที่เป็น ไอ เอ็ม จี แปด สามสองสอง นะคะ แล้วก็มาพร้อมกันกับความจุอยู่ที่ แรม สาม กิก รอม หกสิบสี่ กิก นั่นเองค่ะ ตัวนี้ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะคะทำงานอยู่บน Android สิบเอ็ด ค่ะ ในด้านของการทำงานนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของการทำงานทั่วไป แล้วก็หลักๆก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานทางด้านโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดู TikTok หรือว่าจะเป็นในส่วนของการเล่น Facebook นะคะ หรือว่าก็ยังสามารถรองรับนะคะ ในส่วนของการใช้งานแอปพลิเคชันในการพูดคุย ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือ Messenger เนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้อย่างดีอยู่นั่นเองค่ะ แต่ว่านะคะถ้าหากเพื่อนๆจะเน้นในเรื่องของการเล่นเกม หรืออยากจะให้เพิ่มในเรื่องของการเล่นเกมเข้ามาด้วยเนี่ยตัวนี้ยังไม่แนะนำในส่วนของการเล่นเกมนะคะส่วนในด้านของการถ่ายภาพนะคะ ตัวนี้เนี่ยให้กล้องหลังมาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล หนึ่ง ตัว และ Depth Camera ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล อีก หนึ่ง ตัวค่ะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะคะ การถ่ายภาพถือว่าทำมาได้แบบทั่วไปนะคะ แล้วก็ยังสามารถใช้งานในด้านของการสแกน คิว อาร์ Code ต่างๆ ได้อยู่ค่ะ ส่วนในด้านของการถ่ายวิดีโอนะคะ รุ่นนี้เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอที่กล้องหลังได้อยู่ที่ความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เฟรมค่ะ ส่วนกล้องหน้านะคะ สามารถถ่ายได้ที่ความละเอียด เอช ดี สามสิบ เฟรมค่ะ ส่วนในด้านของหน้าจอนะคะ รุ่นนี้เนี่ยได้หน้าจอที่เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะคะ มาพร้อมกับขนาดความกว้างอยู่ที่ หกจุดห้าสอง นิ้วค่ะ ถือว่าเป็นขนาดที่ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะคะ ส่วนในเรื่องของความละเอียดสูงสุดของหน้าจอรุ่นนี้สามารถให้ความละเอียดได้อยู่ที่ เอช ดี Plus ค่ะถัดมาเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาให้แบตเตอรี่มาทั้งหมด สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ สามารถรองรับการชาร์จไวได้ สิบ วัตต์ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็เป็นในเรื่องของการดีไซน์นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็ถือว่ามีการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ และจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการสแกนนิ้วมือค่ะ ที่รุ่นนี้เนี่ยยังคงในส่วนของการสแกนนิ้วมือที่ฝาหลังได้อยู่นะคะโดยที่รุ่นนี้นะคะเขามาด้วยกันถึง สอง สีนะคะ เป็นสีดำแบบคลาสสิกนะคะ และเป็นสีฟ้านะคะ ที่ออกไปทางสีฟ้าเข้มๆดูสดใสนั่นเองค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆนะคะ ได้ฟังเงื่อนไขต่างๆมาเรียบร้อยแล้วแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังตัวของสเปคของ ZTE Blade เอ ห้าหนึ่ง เอส มาเรียบร้อยแล้ว ก็คงจะอยากรู้กันใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมือถือราคา สิบหก บาทรุ่นนี้เนี่ยจะคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเตยจะมาวิเคราะห์เบื้องต้นให้กับเพื่อนๆฟังแล้วกันค่ะเริ่มต้นจากนะคะตัวของราคาเครื่องเปล่าของรุ่นนี้ก่อนเลยนะคะ ราคาเครื่องเปล่าของ ZTE Blade เอ ห้าหนึ่ง เอส ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ มีเงินอยู่ในระดับราคาประมาณ สามพันสองร้อย ไปจนถึง สามพันห้าร้อย บาทเนี่ย เตยมองว่าถ้าหากว่าใช้นะคะ เป็นเงินก้อนนี้ซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ไปเลยเนี่ย ก็จะมีความคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่า โดยถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะนำราคาแพ็กเกจรายเดือนนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เตยขออนุญาตยังไม่ได้รวมกับเรื่องของ แวต นะคะ แล้วก็ในส่วนของการหักค่าบริการล่วงหน้านะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทคูณ สิบห้า เนี่ย ถ้าหากว่าคิดเป็นเลขกลมๆนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย กว่าบาทนะคะ ซึ่งในส่วนของ ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะนำเงินก้อนนี้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีเงินก้อนถึง ห้าพันเก้าร้อย นะคะนำเงินก้อนนี้เนี่ยไปซื้อเครื่องเปล่าที่เป็นรุ่นอื่นนะคะ ที่มีสเปคที่อัปเกรดมากขึ้นแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นได้จะดีกว่านะคะ โดยที่มือถือที่น่าสนใจในระดับราคาประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Infinix Hot สามสิบ นะคะ ตัวของ Realme ซี ห้าห้า นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวของ Samsung Galaxy เอ สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นในระดับราคาประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ที่น่าสนใจ แล้วก็สเปคมีความน่าสนใจมากกว่านะคะ ใช้งานได้หลากหลายมากกว่านั่นเองค่ะแต่ถ้าหากว่ามองในมุมของผู้ที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือนะคะ ที่ต้องการจะจ่ายราคาของโทรศัพท์มือถือเป็นรายเดือน ในราคารายเดือนไม่เกิน ห้าร้อย บาทเนี่ย รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าลงทุนแล้วก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเปรียบเทียบนะคะ กับราคาของค่าแรงขั้นต่ำของคนไทยนะคะ ณ ปัจจุบันที่อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยจะเท่ากับว่าเราลงทุนในการใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ที่ได้ทั้งตัวโทรศัพท์มือถือ ได้ทั้งอินเทอร์เน็ต แล้วก็ได้ทั้งในเรื่องของการโทรไปด้วยเนี่ยพร้อมกันนะคะกับการลงทุนเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยก็เพียงแค่ สิบห้า บาทเท่านั้น ซึ่งก็มองได้ว่านะคะในการลงทุนวันละ สิบห้า บาทเนี่ยก็เหมาะกับคนที่หาเช้ากินค่ำหรือว่าเหมาะกับคนที่มีงบจำกัดมากๆเลยนั่นเองค่ะและสุดท้ายนี้เตยหวังว่าสิ่งที่เตยนำมาแนะนำเพื่อนๆแล้วก็วิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆฟังวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าหากว่ามีใครสนใจหรือว่าเจอโปรโมชั่นเด็ดไหนๆที่อยากจะรู้นะคะว่ามันมีความคุ้มค่ามากไหมเหมาะสมกับใครเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเตยเอาไว้ได้นะคะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้เตยและทีมงานด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ